มาดู intro ครับเป็นอยู่ใน key G เริ่มต้นด้วยสาย3เปล่าครับ hammer on มาช่องที่2แล้ว มาเป็นสาย3เปล่า ขึ้นมาสาย4เปล่า hammer on มาช่องที่2ต่อไปเป็นสาย4เปล่า ขึ้นมาสาย5ช่องที่2นะ แล้วก็มาสาย5เปล่าแล้วมาลง A minor จะ2ครั้งลง2ครั้ง แล้วต่อไปก็เหมือนเดิมสาย3เปล่า hammer on มาช่องที่2แล้วก็มาเป็นเปล่า สาย4ที่มาสาย4เปล่า hammer on มาช่อง2แล้วก็มาสาย4เปล่า แล้วมาลงคอร์ด D 2ครั้ง ต่อครับช่องที่3ก็จะเป็นสาย2ช่องที่3 hammer on มา5ถอดกลับมาช่องที่3สาย3ช่องที่4 2จากนั้นมาลงคอร์ด G จากนั้น มาสาย4สาย4เปล่าครับออกมาช่องที่2แล้วก็ปล่อย สาย5ช่อง2แล้วก็มาเป็นสาย5เปล่า มาลงคอร์ด D 2ครั้ง ประมาณนี้ครับ มาดูโซโล่กลางครับ เริ่มต้นด้วยสาย3ช่องที่7 hammer on มา9นะครับสาย3ช่อง7ตี2ครั้งแล้ว hammer on มา9ลงมาสาย2ช่องที่8 2ครั้ง สาย3ช่องที่9ไปสาย2ช่องที่8ครั้ง ทีนี้จะไล่เป็นคู่ตรงนี้เป็นสาย2ช่องที่8กับสาย3ช่องที่9ครับ2ชุด ลงมา2ที่8ครั้ง ลงมาสาย2ช่องที่10อีก1ครั้งสไลด์มา12ลงไปสาย1ช่องที่10เดี๋ยวครั้ง2ช่องที่12ลงไปสาย1ช่องที่10แล้วมาปิดท้ายด้วยสาย1ช่องที่12ประมาณนี้ ครับชุดที่1นะครับจากที่1 พอชุดที่2เหมือนเดิมครับสาย3ช่องที่7ทำ on มา9อีกหนึ่งครั้ง2ช่องที่8แล้วมาช่องที่10 pull off มาช่องที่8 3ช่องที่9ไป2ช่องที่8 10อีกหนึ่งครั้ง ลงไปสลิงช่องที่10 12 pull off มาช่องที่ ส่วนสาย2ที่12สไลด์มาช่องที่10 8 3ช่องที่9ไปสาย2ช่องที่8 10ยิงหนึ่งครั้งสไลด์มา12ออกไปสาย1ช่องที่10 10 12 10นะ ยากที่หนึ่งที่2นะ มันจะมาซ้ำตัวเดิมนะฮะซ้ำบนเนี่ย จะเป็นเน้น pull off ส่วนใหญ่ แล้วลงมาที่เดิม มาเนี่ย พอชุดต่อมาก็เหมือนเดิมสาย3ช่องที่7ครับเน้นสาย3นะครับ3ช่องที่7ทำเอามา9ลงมา2ที่8แล้วมา โดดมาสาย1ช่องที่10สไลด์มา12 12นะ12แล้ว10ที่มาสาย2ที่12สไลด์มาช่องที่10 8 3ช่องที่9 7ก็ใส่4ช่อง9สไลด์มา7 5 7 5ของสาย4นะ ประมาณนี้พอชุดต่อมา ที่มาใส่5ช่องที่5ทำออกมา7ใส่4ก็5 7จะสไลด์มา9ลงมาใส่3ช่องที่7 9 2ช่องที่8ใส่3ช่องที่9ลงไป2ที่8นะ ประมาณนี้แล้วก็เป็นคู่ประสาน สายหนึ่ง ช่องที่ห้า แล้วสายสองช่องที่เจ็ด แต่มันเป็นคอร์ด G นี่ก็สายหนึ่งช่องที่เจ็ดสองช่องที่แปด ขยับมาสายนิ้วชี้สายหนึ่งช่องที่แปดสองช่องที่10แล้วก็เป็นฟอร์มนี้เหมือนเดิมขยับมาเป็น10กับ12จบครับ ประมาณนี้ สายหนึ่งช่องที่ห้าสองที่เจ็ด มาหนึ่งเจ็ดกับแปด แล้วก็มาเป็นชุด10กับ12เอ้ย8กับ10ก่อนแล้วถึงมาเป็น10กับ12ครับ มาดูท่อนจบนะครับ เริ่มต้นด้วยสาย2ครับนิ้วชี้อย่าทาบสาย1สาย2ช่องที่3นะ มันเน้นสาย2 3 hammer on มา5สับกับสาย1ช่องที่3 4ชุด แล้วลงมาสาย1ช่องที่3สาย3แล้วขึ้นมาสาย3ช่องที่4สไลด์มาช่องที่2สาย3เปล่า ช่องที่2ก็มาเป็นสาย3เปล่า สาย4สาย4ช่องที่2แล้วมาสายแล้วก็ปล่อยไปเป็นสาย4เปล่า บังคับคอร์ด G คอร์ด G G แล้วก็มาคอร์ด D แล้ว hammer on มานิ้วก้อยลงมาคอร์ด G สาย1ช่องที่3มาคอร์ด G ประมาณนี้ครับ